สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้เรามาอยู่ในอีเวนต์หรือว่า map ที่มีชื่อว่า The Takeover และวันนี้ผมจะมาสอนทำเหรียญตาทั้ง 3 ระดับใน map ที่มีชื่อว่า Tower of Hell นั่นเอง วิธีทำไปอย่างไรนั้นไปดูกันเลย และเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีประตูของ Event The Takeover อยู่นะครับ ก็ให้เราเดินเข้าไปด้านในได้เลย และเมื่อเรามาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายจะมีปุ่มบอร์ดนะครับนะให้เรากดคลิกไป จากนั้นมันจะขึ้น quest ให้เราทำทั้งหมด3 quest นะครับ quest แรกเนี่ยจะเป็นเหรียญตาระดับ noob นะครับให้เรากดปุ่มสีน้ำเงินได้เลย เมื่อเรากดแล้วนะครับตัว quest เนี่ยจะให้เรานะครับเก็บกระป๋องสีนะครับซึ่งเราสามารถสังเกตได้นะครับว่ากระป๋องสีอยู่ชั้นไหนจากทางด้านขวานะครับมันจะมีรูปกระป๋องสีแต่ละสีอยู่สำหรับระดับ noob เราจะต้องเล่น tower จนถึงชั้นที่มีกระป๋องสีแดงนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับให้เราเดินตรงไปที่กระป๋องสีแดงได้เลยนะครับนะมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้แหละนะครับก็ให้เดินไปชนหรือว่าเดินไปเจ็บเดินไปยังไงก็ได้เดินไปแตะก็ได้แบบนี้เรียบร้อย และเมื่อเราได้กระป๋องมาแล้วนะครับให้เรากดคลิกที่กำแพงเราก็จะได้เหรียญตาระดับ noob มาแบบนี้นะครับต่อมาจะเป็นระดับ pro นะครับให้เรากดปุ่มสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับรอบนี้นะครับให้เรากระโดดขึ้นไปชั้นด้านบนต่อนะครับนะจนกว่าจะถึงชั้นที่เป็นกระป๋องสีน้ำเงินนะครับถ้าเกิดเวลาเราหมดแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเรานั้นผ่านตัวกระป๋องสีแดงแล้วเราสามารถกดคลิก warp มาที่กระป๋องสีแดงที่เป็นจุด save ของเราตรงนี้ได้นะครับแล้วเมื่อเราขึ้นมาถึงชั้นที่มีกระป๋องสีน้ำเงินแล้วให้เราเดินไปชนนะครับหรือว่าเดินไปเก็บกระป๋องสีน้ำเงินและให้เรากดคลิกที่กำแพงนะครับเราก็จะได้ตัวเหรียญตาระดับ pro มาแบบนี้เลย ต่อมาอย่างสุดท้ายคือระดับ master นะครับสำหรับระดับ master ก็ไม่ต่างจาก 2 อันที่แล้วนะครับคือให้เราขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับนะหรือว่าจุดที่มีกระป๋องสีเขียวนั่นเองครับขอพูดถึงตัว obby ก่อนนะครับนะคือทุก obby นะครับแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคือมันเป็น Tower of Hell อ่ะมันก็ต้องแบบสลับสุ่มไปเรื่อยๆแหละและถ้าเวลาหมดมันก็จะสุ่ม obby ใหม่ให้เราเหมือนเดิมอันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับเมื่อเรามาถึงชั้นบนสุดหรือว่ามาถึงชั้นที่มีกระป๋องสีเขียวให้เราเดินไปชนกระป๋องสีเขียวและให้เราหยิบกระป๋องสีเขียวมาฉีดบนกำแพงแบบนี้ ทีนี้เราก็จะได้ตัวเหรียญตาครบ 3 ระดับแล้วนะครับนะก็สำหรับวิธีการรับเหรียญตาของ map Tower of Hell ที่เป็นของเหรียญตาอีเวนต์ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับ bye.